อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การพูดคุยกันในประเด็นเรื่องของการปฏิบัติตนของมุสลิม ในช่วงของสถานการณ์ COVID-19 ครับ หลายตอนที่ท่านผู้ชมได้ติดตามคงจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับวิถีชีวิตมุสลิมกับ โรคภัยที่กำลังประสบร่วมกันทั้งโลกในขณะนี้ก็คือ COVID-19 มีหลายมุมมองจากนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒินักกิจกรรมหรือคนที่เป็นผู้นำทางสังคมได้มีมุมมองของตนเองในเรื่องของการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการการป้องกันโควิดซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบายของทางรัฐบาลที่ต้องการจะสื่อสารให้ผู้คนทุกกลุ่มในประเทศได้เห็นถึงความสำคัญกับภัยครั้งนี้ที่มาในรูปแบบของโรคระบาดครับหนึ่งในวิทยากรที่เราเลือกสรรที่จะให้ท่านผู้ชมได้รับทราบ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของ วิทยาศาสตร์ ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของ COVID-19 ไม่แพ้ไปกว่ามุมมองในเรื่องอื่นๆ เพราะว่าสิ่งที่วิทยากรท่านนี้ท่านจะได้นำเสนอนั้นถือว่าเป็นมิติที่จะให้ความรู้กับท่านผู้ชมนอกจากเรื่องของ ศาสนกิจศาสนบัญญัติแต่มุมมองของวิทยาศาสตร์ซึ่ง เป็นปัจจัยสำคัญที่จะ ทำให้สถานการณ์โควิดนั้นเดินมาถูกทิศถูกทาง วิทยากรท่านนี้ครับท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นผู้ก่อตั้งศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นอดีตคณบดีสหเวชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และปัจจุบันนี้ท่านก็เป็นผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับผู้บุกเบิกเกี่ยวกับเรื่องของมาตรฐานฮาลาลของไทยที่ทำให้ชื่อเสียงประเทศไทยนั้นโด่งดังไปทั่วโลกเกี่ยวกับเรื่องของฮาลาลครับขอแนะนำท่านผู้ชมได้พบกับวิทยากรของเราครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.วินัย ดาลันครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้ได้มีโอกาสคุยกันกับอาจารย์เรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยหลายคนก็อาจจะมองว่าเอ๊ะมันเกี่ยวโยงยังไงโดยเฉพาะวิทยาศาสตร์ฮาลาลกับเรื่องของโควิด
ครับ
อันนี้มาแน่ฮะเพราะเป็นความหวังของโลกเลยตอนนี้บอกว่าทางออกของโควิดก็คือต้องค้นพบพระเอกก็คือวัคซีน
ครับ ใช่ครับ
ทีนี้พอวัคซีนเนี่ย
ทั้งยาทั้งวัคซีน
ใช่ครับทั้งยาทั้งวัคซีนเนี่ยวิทยาศาสตร์ฮาลาลจะเข้าไปมีบทบาทแล้วหลายคนถามว่าวัคซีนมันมาจากอะไรเราเป็นมุสลิมจะฉีดได้ไหมยังไงเนี่ยวิทยาศาสตร์ฮาลาลตอบเรื่องนี้ได้ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ วัคซีนนี่ไม่มีวันที่จะฮารอมนะฮะ นะผม
ครับ
เราเนี่ยเคยไปทำการตรวจเคยคุยกัน นะครับเคยคุยกัน คือพวกเราเนี่ยมันจะมีประเด็นปัญหาอย่างหนึ่งเลยก็คือบางครั้งเนี่ยรู้มาก นะครับพอรู้มากแล้วนี่มันยากนานนะครับว่านะเพราะฉะนั้นเนี่ย วัคซีน เรามักจะไปมองเรื่องของ ingredient ก็คือพวกองค์ประกอบ นะฮะเราเนี่ยอิสลามเนี่ยเราให้มองภาพรวม นะภาพรวมภาพใหญ่วัคซีนเนี่ยนะครับเจตนาของวัคซีนนั้นเนี่ยเพื่อรักษาโรคเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับมีชีวิตอยู่รอด นะแล้วให้ทำมีชีวิตที่ยืนยาวเพื่อทำอิบาดัตอันนี้เป็น หัวใจสำคัญของอิสลามนะครับเพราะนั้นเนี่ยวัคซีนเนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีชีวิตยืนอยู่ยาวนานแล้วก็ทำอิบาดัตได้อีกนานนะครับนะเจตนาของวัคซีนเนี่ยจึงเป็นเจตนาที่เป็นบวก นะ เรื่ององค์ประกอบของวัคซีนนั้นเนี่ยนะครับนะฮะไม่ว่าเราจะมองในมุมไหนอะไรก็แล้วแต่นะครับเราไม่เจอว่ามันมีอะไรที่มันฮารอม นะ ถ้าสมมุติมันมีบางอย่างเสร็จเรียบร้อยเรามองประเด็นลงไปมันดารุเราะห์นะซึ่งเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งยวดนะแล้วมีความสำคัญอย่างยิ่งกรณีในลักษณะนั้นนะครับผมเคยถามอุลามะ นะครับถ้าดารุเราะห์นี่หมายความว่าไง ถ้าบอกว่าหมายความว่า สามารถที่จะใช้ได้เนื่องจากว่ามันเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งยวดผมถามว่าถ้าใช้ได้หมายความว่าไง
อืม
หมายความว่าฮาลาล
ฮาลาล
ฮาลาลใช้
ครับ อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีของวัคซีนเนี่ยนะครับเราอย่าไปดูนะเมื่อก่อนเนี่ยนะเราพอเราไปดูว่าตัวโน้นใช้ได้ตัวนี้ใช้ไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่ในลักษณะแบบนั้นน่ะมีองค์ประกอบของสัตว์นะฮะบางครั้งเนี่ยไปพูดกันเรื่องของสุกร ในลักษณะแบบนั้นนะ สมัยนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าบทบาทของนักวิทยาศาสตร์ฮาลาลเข้าไปมีบทบาทอยู่มาก ในกรณีของอุตสาหกรรมทางการแพทย์และอุตสาหกรรมอาหารทั่วไปในเรื่องของฮารอมนี่หายไปหมดเลย ฉันใดฉันนั้นเรื่องวัคซีนนี่ก็เหมือนกัน
อืม
อะไรที่มันเคยทำมาแล้วเสร็จเรียบร้อยมันใช้อะไรที่มันฮารอมเนี่ยตอนนี้เขาแก้ได้หมดละเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่มีนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่เข้าไปทำงานอยู่ในจุดนั้น
อืม
มันก็เลยเป็นปัญหาเพราะว่าปัญหาของเราเนี่ยมันไม่ได้ถูก กระจายเสียงออกไปไม่ได้ถูกแจ้งไปให้คนอื่นเขาทราบ ตรงนี้มีความสำคัญนักวิทยาศาสตร์ฮาลาลเนี่ยจึงมีบทบาทอย่างสำคัญในกรณีของการพัฒนาวัคซีนทีนี้ กรณีนี้นะครับอย่าไปถามเลยนะว่าอะไรมันเป็นตัว ใช้ในนั้นบ้างนะครับเพราะว่าเวลาเราดูเนี่ยผลทั้งหมดเนี่ยนะครับอะไรที่มันเป็นตัวฮารอมเนี่ยสามารถแก้ได้หมด
อืม
แก้ได้หมดมันไม่ได้มี
มา
ประเด็นปัญหาผมก็คิดว่า มันมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยที่เขา กังวลกันในเรื่องของวัคซีนใน meningitis นะฮะก็คือไข้กาหลังแอ่น
ครับ
นะครับแล้วเขาบอกว่าโอ้โหคนที่ไปมักกะไปเสร็จเรียบร้อยแล้วฉีดอะไรต่ออะไรนี่นะครับแล้วปรากฏว่ามันมีการใช้ กลไกจากเลือดสัตว์อะไรทั้งหลายในลักษณะนี้ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ฮารอมนะในวัคซีนมันไม่มีอะไรที่ฮารอม
อืม อืม ถ้ามันดอรูเราะห์มันจำเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
มันฮาลาลใช้หมด
ฮาลาลใช้
ฮาลาลใช้หมด
ถ้าไม่ใช้มันอันตรายมากกว่า
ใช่
นะฮะ
ไม่ใช้นะฮารอม
ถ้าไม่ใช้นะฮารอมมันกลับกันเลยนะบริบทหนึ่งเนี่ยเรื่องของฮาลาลเป็นอย่างนี้
นะ นะ ฉะนั้นมันอยู่ที่วิธีคิดของเรา
ใช่ครับอาจารย์ครับ
นะฮะ พวกเราเนี่ยชอบไปถามเอ๊ะแล้วมันมีนั่นปนไหมอันนี้ปนไหมอะไรต่ออะไรมันก็ถามว่าเอ๊ะแล้วมันจะปนได้ยังไงอ่ะ
อืม
ในเมื่อขณะนี้เนี่ยพอหลังจากที่มุสลิมเราเนี่ยเอาประเด็นปัญหานี้ไปบอกเขาแก้ได้หมดเลย
ครับ กลายเป็นว่าเพราะว่าต้นทุนกลับถูกลงอีก
เอาถูกลง
คนเข้าถึงวัคซีนได้ในราคาที่ต่ำ
ใช่
นะฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ย ประเทศจีนเขารู้
ครับ
เมื่อก่อนเขาไม่รู้เหมือนกัน
อืม
พอเขารู้ปุ๊บเขารู้ว่าฝรั่งผลิตได้ตอนนี้เขากลับมาผลิต นะเขากลับมาผลิตแล้วก็เรื่องของกระบวนการ
อืม
ทำเนี่ยเวลาเราถาม นะฮะตอนนั้นเราถามว่า เอ๊ะถ้าสมมุติว่า มันมีเรื่องของเทคโนโลยีทางด้านวิทยาศาสตร์มาเขาบอกว่าสมมุติว่ามันมีการตัดต่อจี
อืม
น จากสัตว์ชนิดหนึ่งหรือว่าพืชชนิดหนึ่งไปใส่ในพืชอีกชนิดหนึ่งเนี่ย ฮาลาลไหม
อืม
ก็ปรากฏว่าอุลามะที่อียิปต์อุลามะที่ใน ออสเตรเลียอุลามะที่ใน ซาอุดิอาระเบียผมไม่ทราบนะครับอุลามะที่คูเวต นะเขาก็ทำการตัดสิน
อืม
นะว่าไม่มีปัญหา
อ๋อครับ
หากว่าต้นตอเนี่ยมันไม่ใช่สัตว์ฮารอม
อืม
หากว่าต้นตอเนี่ยไม่ใช่สัตว์ฮารอม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นปัญหาดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เขาทำตอนนี้เขารู้ละ ถ้าสมมติจะมีการตัดจีนอันที่หนึ่งเนี่ยจีนขณะนี้ที่มีการตัดและถ่ายทอดไปทั้งหมดมันเป็นยีนพืชมันไม่ฮารอมอยู่แล้ว
อืมครับครับ
ไม่ฮารอมอยู่แล้ว
พืชนี่ฮาลาลอยู่แล้วไง
แล้วก็ในกรณีที่มันเป็นจีนสัตว์นะฮะง่ายนิดเดียวเขาบอกว่าอะไรที่มันเป็นสัตว์ฮารอมก็ไม่ใช้
อืม
แล้วก็ยิ่งง่าย นะครับแล้วเวลานี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้ามันเป็นเรื่องการใช้จีนสัตว์เขาเปลี่ยนมาเป็นแบคทีเรีย
อืม กลายเป็นเรื่องดีซะอีกเป็นการค้นพบใหม่
กลายเป็นเรื่องดี
นะฮะ
ตกลงเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยขณะนี้ในกระบวนการทางวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการตัดต่อจีนเรื่องของกระบวนการวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เรื่องของฮารอม นะครับเราสามารถที่จะแก้ปัญหาได้หมด
ครับ
แก้ปัญหาได้หมด ประเด็น
อืม
นะฮะประเด็นก็คือนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นมุสลิมนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่เป็นมุสลิมวิศวกรที่เป็นมุสลิมแล้วก็ไปมีบทบาทที่กลายไปเป็นสิ่งที่เราเรียกกันว่า voice นะฮะไปพูดให้คนอื่นได้เห็นได้ตระหนักในลักษณะแบบนี้เรามีน้อยไป
อืมครับ
เรามีน้อยไปนะครับเราก็เลยต้องพยายามที่จะออกมาเรียกร้องวันนี้เนี่ยผมก็พยายามพูดมาเป็น10 ปีนะครับว่าสิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องทำเนี่ยเราจะต้องสร้างนักวิทยาศาสตร์สร้างคนที่เข้าใจสร้างคนที่จะมาเป็นปากเป็นเสียง สร้างคนที่มาเป็นนักปกครองสร้างคนที่เป็นนายอำเภอนะฮะสร้างคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์สร้างคนที่เป็นหมอ สร้างคนที่เป็นวิศวกรนะครับเราจะต้องสร้างขึ้นมาให้มากๆทำให้มุสลิมเราเนี่ยเข้าไปมีบทบาทไปเป็นปากเป็นเสียงไปเป็นนักพัฒนานวัตกรรม
อืม
ให้มาเป็นประโยชน์เราจะต้องไม่ไปใช้ผลิตภัณฑ์ที่คนอื่นทำแล้วเรามาทำแล้วเรามาใช้เราจะต้องเป็นคนทำให้คนอื่นใช้ด้วย
อืม ครับ
ในลักษณะแบบนี้ผมคิดว่าเรื่องพวกนี้เนี่ย สำคัญวิธีคิดของอิสลาม นะครับอย่างเช่นที่เราพูดกันมานานเนี่ยบอกว่าถ้าสมมุติว่าใน มุเกมหนึ่ง นะมีคนเสียชีวิตแล้วปรากฏว่าไม่มีใครอาบน้ำมัสยิดได้เลย บาปทั้งมุเกม
ฟัรดูกิฟายะห์
เป็นฟัรดูกิฟายะ
ครับ
ฉันใดฉันนั้น
อืม
ถ้าเรามีคนที่ต้องคดีแล้วไม่มีมุสลิมที่ไปเป็นทนายเลย
ใครจะเป็นทนายให้พี่น้องเราอ่า
นะเราก็เป็นฟัรดูกิฟายะเหมือนกันถ้ากรณีที่เราเป็นคนที่เป็นโรคและไม่มีมุสลิมเราแล้วก็โรคนั้นจำเป็นที่จะต้อง
ครับ
นะฮะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนาด้วยอะไรต่ออะไรเนี่ยพยาบาลจะต้องเป็นมุสลิมด้วยกันเป็นผู้หญิงด้วยกันอะไรทำนองเนี้ยแล้วเราไม่มีคนในลักษณะแบบนั้นนะเราต้องสร้างคนเป็นฟัรดูกิฟายะ
อืม ครับ
เช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าในมุมบวกเนี่ยอิสลามเนี่ยได้สอนไว้หมดแล้ว นะแต่ว่ากระบวนการพวกนี้เนี่ยเราจำเป็นที่ต้องคิดตามให้ทัน
อืม ครับ
ในอิสลามบอกชัดเจนนะครับไม่รู้ให้ถามผู้รู้
อืม
นะสิ่งที่ในอายะนี้กล่าวไว้เนี่ยนะครับอันหนึ่งเนี่ยเวลาเขาบอกว่าเวลาดูกุรอานเนี่ยต้องดูกลับไปกลับมานะฟัตดูอัลลาซิกลีอินกุนตุมลาตะละมูลไม่รู้
ให้ถามผู้รู้
ผมจะให้ถามผู้รู้
ครับ
ขณะเดียวกันถ้าไม่มีผู้รู้ให้ถามต้องสร้างผู้รู้
อ่าอันนี้เป็นเรื่องจำเป็นและเรื่องวาญิบแล้ว
ต้องสร้าง จำเป็นละใช่
คือไม่มีไม่ได้สังคมมุสลิมจะขาดผู้รู้ไม่ได้
ฮะ ใช่ครับเพราะว่าฟัดดู
โดยเฉพาะผู้รู้เฉพาะด้าน
กิฟายะจะกลายเป็นฟัดดูอินสำหรับเรา
ใช่ใช่ครับผม
นะถ้าพวกเราไม่ช่วยกันทำ
ครับ
นะ
ได้มุมคิดมากทีเดียวนะครับ หลายๆตอนเนี่ยมีคนที่มาพูดคุยเกี่ยวกับมาตรการป้องกันโควิดหนึ่งในนั้นคือจุฬาราชมนตรีหรือว่าองค์กรที่ดูแลมุสลิมในประเทศมีการประกาศนะ
ครับ ครับ
ของจุฬาราชมนตรีเกี่ยวกับมาตรการป้องกันโควิดของพี่น้องมุสลิม
ครับ
โอ้โหถือว่าเป็นเรื่องที่มีการตื่นตัวมีการพูดคุยกันบ้างว่าแม้แต่โควิดเนี่ยก็เข้าไปสู่เรื่องของศาสนกิจ
ครับ
นะ อาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงกับ สิ่งที่พี่น้องมุสลิมตอบรับกับการประกาศของผู้นำเราเนี่ยท่านจุฬาราชมนตรี
ครับเรื่องนี้เรื่องสำคัญนะฮะเพราะว่า
ครับ
แล้วเราอยากให้มีมากกว่านี้และมีบ่อยกว่านี้
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการที่เราละหมาดแล้วก็ สร้างระยะห่างนะครับมีการตรวจอะไรต่ออะไรเนี่ยเข้าไปแม้กระทั่งเราเพิ่งมาเรื่องของการฟัตวาแอลกอฮอล์
อืม
นะฮะแต่เดิมนั้นเราจะมีประเด็นปัญหาว่าใช้แอลกอฮอล์ได้หรือไม่นะครับขณะนี้เนี่ยฟัตวาออกมาเรียบร้อย
แอลกอฮอล์ในที่นี้คือเจลล้างมือใช่ไหมอาจารย์ครับ
จาก เจลล้างมือนะครับว่าสามารถที่จะใช้ได้อะไรต่ออะไรเพราะฉะนั้นเนี่ย ในทุกเรื่องเนี่ยนะครับทางสำนักจุฬาราชมนตรีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิหรือแม้คณะกรรมการกลางเนี่ยก็พยายามที่จะเอาเรื่องต่างๆเหล่านั้นเข้ามาใช้ในวิถีชีวิต
อืม
แล้วก็ประเทศไทยนี่ก็พยายามที่จะ สร้างระบบนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสังคมมุสลิมเนี่ยสร้างระบบที่จะเอื้อต่อเรื่องของการบริหารจัดการสังคมนะครับเรื่องนี้สำคัญนะเรื่องนี้สำคัญนะครับท่านอุมัรเนี่ยท่านเคยพูดไว้นะท่านบอกว่า ถ้าไม่มีอุมมะห์ถ้าไม่มีอุมมะห์นะครับนะฮะก็ไม่มีอามิร
อืม
ไม่มีอามิรก็ไม่มีอิสลาม
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอุมมะห์เนี่ยจะต้องสร้างอามิรขึ้นมานะครับเลือกขึ้นมา
ไม่มีประชาชนไม่มีผู้นำไม่มีผู้นำไม่มีอิสลามครับ
ไม่มีประเทศชาติ
อืม
นะครับไม่มีอิสลามดังนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้เนี่ยจะมีความสำคัญนะครับถ้าสมมุติว่าเรามีแต่อุมมะห์ไม่มีอามิร
อืม
นะครับสังคมไปไม่ได้
วุ่นเลยฮะ
ไปไม่ได้ฮะไปไม่ได้เมื่อไม่มีอามิรแล้วเนี่ยนะครับอิสลามในการที่จะหาผู้นำที่จะคอยมาชี้แนวทางเนี่ยก็เกิดขึ้นไม่ได้
ครับ อืม
นะครับความเป็นอิสลามก็ไม่เกิด นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอิสลามเนี่ยสอนเรื่องนี้ มาดี นะครับแล้วก็ในกรณีของประเทศไทยในฐานะที่ประเทศไทยไม่ใช่เป็นประเทศมุสลิมแต่ว่ามีสังคมมุสลิมที่แข็งแกร่ง แล้วมีระบบนะครับมีพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นศาสนูปถัมภกเนี่ยนะฮะนะเรื่องนี้นี่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นนี่ถ้าสมมุติว่าเราดูในเราอยู่ในสังคมที่ดีนะประเทศไทยนี่ไม่มีความขัดแย้ง ในเรื่องต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าในกรณีที่ประเทศเนี่ยนะครับต้องการที่จะให้สังคมมุสลิมเนี่ย นะเพราะว่าการที่ ประเทศจะเข้ามาบริหารจัดการในสังคมมุสลิมเนี่ยก็อาจจะมีประเด็นปัญหา
อืม
นะครับความเข้าใจไม่ตรงกันเนี่ยเพราะฉะนั้นให้องค์กรศาสนาซึ่งเป็นองค์กรหลักของประเทศ นะครับนะเข้ามาบริหารจัดการดูแลเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เหมาะสมที่สุดเลยและประเทศไทยเนี่ยไม่น่าเชื่อนะพอหลังจากที่ไปศึกษาดูแล้วเนี่ยนะคำว่าพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลามพ.ศ. 2540 ที่วาง นะฮะพีระมิดของการบริหารจัดการนะครับตั้งแต่ข้างบนเนี่ยนะเป็นจุฬาราชมนตรีลงมาเป็นคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเป็นคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเป็นคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดเป็นชั้นชั้นชั้นในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ถูกกำหนดไว้ในพระราชบัญญัติบริหารจัดการอย่างชัดเจนกำหนดไว้ด้วยนะครับว่าแต่ละหน่วยงานนั้นนะฮะเป็น นิติบุคคล
อืม
กรณีแบบนี้เชื่อไหมครับมีประเทศเดียว
อ๋ ครับเออนะ
ในโลก มาเลเซียไม่มีฮะ
ครับ
อินโดนีเซียกำลังทำครับ
อืม
กำลังทำแล้วก็พอปรากฏว่าอินโดนีเซียเนี่ยควรจะประกาศใช้
อืม
แล้วขณะนี้เนี่ยยังประกาศใช้ไม่ได้เลยนะเพราะว่ามันจะมีบางส่วนเนี่ยที่จะทำให้องค์กรศาสนามีความรู้สึกเอ๊ะอำนาจหน้าที่ตรงนี้จะต้องคืนไปให้กับหน่วยงานอื่นหรืออะไรต่ออะไรนะก็ยังไม่ยอม
อืม อืม
นะแต่กรณีของประเทศไทยเนี่ยเราทำเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี 2540 แล้วถ้าจะย้อนหลังกลับไปตั้งปี 2488 นะครับมีกฎหมายเรื่องมัสยิดอิสลามมีตั้งแต่เรื่องของการบริหารจัดการ
อืม
สังคมมุสลิมเราทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับนะผมคิดว่าบ้านเราเนี่ย มันถูกจัดระบบมาได้ค่อนข้างดีแล้ว
อืม
นะครับผมคิดว่า บทบาทของมุสลิมในประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านผู้นำเนี่ยต้องชื่นชม
อืม
นะครับว่าเราเนี่ย ได้มีผู้นำที่กล้าตัดสินใจ กรณีอย่างนี้นะครับผมคิดว่า เมื่อมันมีประเด็นปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาวะวิกฤตอย่างเช่นเรื่องของโควิดนี่ชัดเจนเลย เรื่องโควิดนะครับแล้วก็ท่านจุฬาราชมนตรีออกมานะในการที่จะเป็น
อืม
ถือธงนำ นะกรณีอย่างนี้นั้นเนี่ยนะครับต้องชื่นชม นะ
อาจารย์ลงไปพื้นที่เนื่องจากอาจารย์ลงไปชุมชนพี่น้องมุสลิมไปพบปะมุมมองที่อาจารย์ได้เห็นมาตรการตอบรับการประกาศของจุฬาราชมนตรีหรือกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกรรมการมัสยิดเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับกับผลตอบรับที่เกิดขึ้น
อันที่หนึ่งเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าในทุกสังคมมันมีความเห็นต่าง
ครับ
ความเห็นต่าง แต่ว่าพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ย มันไปทางเดียวกัน
อืม
นะเคยมีคนผมเคยไปอ่านหนังสือเขียนดีฮะเป็นหนังสือ นิตยสาร ผมก็จะว่าเป็น Newsweek ผมอ่านบนเครื่องบิน นะครับตอนที่บินไปต่างประเทศเนี่ยก็เขียนไว้อย่างนี้ฮะซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับสังคมมุสลิมแล้วก็เกี่ยวข้องกับสังคมมุสลิมในประเทศไทยด้วยเพราะเราก็จะลอกแบบ เป็นลักษณะคล้ายๆกันเขาบอกว่าสังคมมุสลิมเนี่ย มันเหมือนเนี่ยกับมันมีความขัดแย้ง
อืม
ชีอะห์ซุนนีคณะเก่าคณะใหม่อะไรแต่ละมันเป็นแบบเนี้ย มันขัดแย้งแต่มันวิ่งไป
อืมมันหลายปมมาก
มันวิ่งไปทางเดียวกัน
อ่าฮะฮะฮะ
แล้วเขาบอกว่ามันวิ่งไปทางเดียวกัน
อืม
เขาบอกว่าสังคมลักษณะแบบนี้ในทางฟิสิกส์เนี่ย
อืม
มีพลัง
อ๋อเป็นอย่างนั้นไปนะอาจารย์นะเออเพราะมันมีทางมัน
มีพลัง เพราะเวล
ระหว่างทางมันก็
าเราวิ่งตรงๆไปเนี่ย
ฮะ
นะครับมวลมันจะวิ่งตรงไปในลักษณะแบบนี้
อืม
มวลในภาพรวมมันมีโมเมนตัม
อ๋อครับ
ฟิสิกส์เขาเรียกโมเมนตัม
อืม
นะก็คือมีมวลแล้วก็ความเร็วแต่เวลามันขัดแย้งกันในลักษณะแบบนี้ ในโมเมนตัมมันมีโมเมนตัม
อืม
ในโมเมนตัมมันมีโมเมนตัม
ครับ
แล้วพลังมันจะเพิ่ม
อืม
พลังมันจะเพิ่ม เขาก็บอกว่าสังคมมุสลิมเนี่ยไม่ต้องไปห่วง เขาทะเลาะกันปล่อยเขา
อืม
นะครับแต่ว่าเป้าหมายเขาเป็นเป้าเดียว
อืม
ดังนั้นเนี่ยบ้านเราในเวลาสมมติว่าผมไปที่คำถามมาเนี่ยนะครับที่คุณ คอลิดถามมาเนี่ยนะฮะว่าเข้าไปในชุมชนอะไรเนี่ยผมเห็นไอ้ความขัดแย้ง เห็นด้วยไม่เห็นด้วยแต่เวลาเราเข้าไปดูในภาพรวม
อืม
ไปทางเดียว ไปทางเดียวมัสยิดเนี่ยนะครับบอกปิดมัสยิดแล้วเขาปิด
ครับ อืม
นะครับ งดคุตบะห์ นะงด จุมอะห์เขางด
อืม
อะไรต่ออะไรเนี่ยในลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าไปในทางเดียวละหมาดนะครับต้องเอาซาดะห์มาเองนะเอาเสื่อไปเองอะไรต่ออะไรเนี่ยอยู่ห่างกัน1 เมตรมีการตรวจไข้อะไรเนี่ยทุกมัสยิดทำหมด
ครับ
อันนี้ประเด็นที่1นะฮะที่ผมเห็นว่ามันเป็นจุดแข็งบ้านเรา
อาจารย์ครับมุมมองของอาจารย์เนี่ยถ้าย่อส่วนของสังคมใหญ่ลงมาอาจารย์มองสังคมมุสลิมกับแนวทางการปฏิบัติป้องกันเรื่องโควิดเนี่ยถือว่ามาถูกทิศถูกทางสอดคล้องกับภาพใหญ่ของคนในชาติเราไหมครับ
กรณีของประเทศไทย
ครับ
นะฮะ เวลาพูดก็พูดถึงมุสลิมในประเทศไทยนะครับ บ้านเราเนี่ย ถ้าเราดูนะครับ เมื่อครั้งที่ระบาดช่วงแรกๆเมื่อประมาณสักกลางปี ที่ผ่านมานี่นะครับนะฮะ มีเรื่องของพวกเราที่ไปดะวะห์ นะฮะที่ประเทศมาเลเซียอินโดนีเซีย แล้วก็ไปที่ประเทศอินเดียประเทศปากีสถาน นะแล้วก็ติดโควิดกลับมานะฮะ แล้วก็มีข่าวในเชิงลบออกมาอยู่สักระยะหนึ่งแต่ปรากฏว่า ในที่สุดเนี่ยไม่ระบาด นะคนที่มาจากมาเลเซียอินโดนีเซียเนี่ยระบาดที่โน่นนะฮะ นะครับแต่พอกลับมาที่เราเนี่ยการควบคุมปรากฏว่าที่ในประเทศไทยเนี่ยการควบคุม ค่อนข้างจะชะงักนะฮะ ผมคิดว่าในบ้านเราเนี่ยถ้าเรามาดูเรื่องของมุสลิมเนี่ยเราต้องวัดสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งเนี่ย เราในฐานะที่เป็นมุสลิมนะครับเรื่องที่สองก็คือเราฐานะในที่เป็นคนไทย
ครับ
นะในทั้งสองจุดเนี่ยผมว่ามุสลิมในบ้านเรากับมุสลิมใน ต่างประเทศเนี่ย บุคลิกไม่ค่อยเหมือนกัน นะบุคลิกไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นผมเนี่ยอยู่ในชุมชนมุสลิมนะครับเมื่อเริ่มระบาดเนี่ย คนแถวบ้านผมนี่ ใส่มาสก์กันหมด
ครับ
ใส่มาสก์กันหมดนะฮะ บ้านญาติผมที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยนะครับอยู่ในชุมชนมุสลิมไม่ใส่
อืมครับ
ไม่ใส่นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ย อันที่หนึ่งเลยก็คือมีความเป็นคนไทยและมีความเป็นมุสลิม นะฮะเรื่องของความเป็นมุสลิมนั้นเนี่ยเขามีเรื่องของ อนามัยอะไรต่ออะไรดีกันอยู่แล้วแล้วเวลาเราแนะนำเนี่ย นะครับนะว่า มุสลิมเนี่ยเราบอกว่าเราได้เปรียบเพราะว่าเราอาบน้ำละหมาด นะ5 ครั้งอย่างน้อยนะ
ครับ
<laughs> อย่างน้อยนะครับอาบน้ำละหมาดเนี่ย5 ครั้ง นะฮะแล้วในการอาบน้ำละหมาดเนี่ย ว่ากันด้วยการล้างมือเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขาแนะนำกันตอนหลังเนี่ยผมก็มาแนะนำในลักษณะแบบเดียวกันว่าเราล้างมือเนี่ยให้ได้ประมาณ20 วิ นะ20 วิแล้วก็ล้างมือ7 ขั้นตอนนะครับตั้งแต่1ข้างบน
ครับ
นี่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในกระบวนการที่เราล้างมือเราก็เปลี่ยน นะคือให้ทั่วแล้วก็ให้ถูกต้อง นะครับแล้วก็ให้ได้อนามัย ในลักษณะนี้ผมคิดว่า ลักษณะของการสอนของเราเนี่ยมันสอดคล้อง กับเรื่องของการป้องกันระวังรักษา ในเรื่องของโควิดนะเพราะนั้นเนี่ย ถ้าเราดูเนี่ยคนไทยเนี่ยติดค่อนข้างน้อยสังคมมุสลิมเราที่ในประเทศไทยก็น้อยเช่นเดียวกัน นะครับก็ต้องบอกว่าอัลฮัมดุลิลละห์นะครับเรา มีทั้งความเป็นไทยมีทั้งความเป็นมุสลิมที่ช่วย ดูแลรักษาเราในขณะนี้แล้วก็ คนไทยเนี่ย ขี้กลัว อันนี้เป็นข้อดีนะ
ครับ
เป็นคนไทยที่เป็นขี้กลัวนะครับนะฮะ ความเป็นคนขี้กลัวเนี่ยมันช่วยเพราะว่าจริงๆอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยกำหนดเรื่องความกลัวมาเพื่อเป็นกลไกปกป้อง ความกลัวเนี่ยถือว่าเป็นกลไกปกป้องนะครับปัญหาใหญ่ของพวกเราเนี่ยคือไม่กลัว
ครับ
นะเพราะนั้นนะถ้าเรากลัวเนี่ยดีแล้ว นะก็เห็นว่า เรื่องโควิดเนี่ยผมคิดว่าในกรณีของพี่น้องมุสลิมเรา ที่อยู่ในเมืองไทยต้องเน้น ที่อยู่ในเมืองไทยด้วยนะครับผมคิดว่าขณะนี้เนี่ยถ้าเราปฏิบัติ ตัวตามที่ทางราชการแนะนำไว้ให้เนี่ย นะครับแล้วเราอยู่ใน หลักการศาสนาด้วยนะฮะเขาบอกให้อาบน้ำให้บ่อยล้างมือให้บ่อยถ้าเราละหมาด5 วักตูเนี่ยนะเราละหมาดเราล้างมือบ่อยอยู่แล้ว นะก็ไม่น่าจะมีประเด็นปัญหาอะไร นะครับผมก็คิดว่า กรณีของพี่น้องเราที่ในบ้านเราเนี่ยนะเอาตัวรอดได้ในขณะนี้
ครับ เท่าที่ฟังอาจารย์มาดูเหมือนว่าเรื่องของสถานการณ์โควิดถึงแม้ว่ามันจะเป็นวิกฤตที่ได้รับเหมือนกันทั้งโลกเนี่ยนะครับแต่อาจารย์เนี่ยมักกลับไปมองด้านดีสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงผู้คนจากที่วิถีชีวิตอาจจะไม่เคยเปลี่ยนแปลงแบบนี้มาก่อนโดยเฉพาะคนไทยที่มีอุปนิสัยที่เป็นคนกลัวนะครับแล้วก็ป้องกันจนกระทั่งมาตรการป้องกันที่เขาบอกว่าดีที่สุดในโลกแหมน่าเสียดายเวลาที่เราสนทนากันเนี่ยหมดลงซะก่อนนะครับแต่เรื่องของมาตรการการป้องกันโควิดเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจเป็นบริบทสำคัญไม่ใช่แค่วาระสำคัญของประเทศชาติแต่เป็นวาระสำคัญของโลกนี้เลยนะครับเมื่อได้ฟังจากหลากหลายมุมมองทั้งนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิด้านอิสลามหรือแม้แต่นักวิทยาศาสตร์และก็อีกหลายๆมุมมองที่ท่านได้ติดตามจากสิ่งที่ได้นำเสนอไปผ่านรายการนี้คงจะเป็นประโยชน์กับท่านมากทีเดียววันนี้ขอขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์ดร.วินัย ดะห์ลันนะครับที่กรุณาได้มาให้ความรู้ความเข้าใจกับพวกเราในเรื่องของมาตรการ ป้องกันโควิดในมุมมองของอาจารย์นะครับญะซากุมุลลอฮุค็อยรอนครับ วันนี้เราทั้งสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ